ภรรยา 7 แบบ เราเป็นประเภทไหน ก็ลองสำรวจกันดูนะ ว่าเราเป็นหรือใช้ชีวิตร่วมกับภรรยาประเภทไหนกัน แบบที่ 1 ภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาต มักคิดร้ายกับสามี เห็นแก่เงิน เมื่อไม่ได้รักก็เลยไม่ได้ให้เกียรติสามี เป็นหญิงมากชู้ แบบที่ 2 ภรรยาเยี่ยงโจร ภรรยาที่ติดหรูใช้เงินเกินตัว คอยแต่จะล้างผลาญสมบัติ พวกขี้เหล้าติดพนัน มีเท่าไหร่ก็หมด แบบที่ 3 ภรรยาเยี่ยงนาย ขี้เกียจติดสบาย คอยชี้นิ้วบงการ ปากร้ายนะ ชอบขู่สามีมาก แบบที่ 4 ภรรยาเยี่ยงมารดา จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลสามีในทุกๆด้าน รักสามีเหมือนลูกคนหนึ่ง แบบที่ 5 ภรรยาเยี่ยงน้องสาว เคารพรักในสามี ดังน้องรักพี่ จะเกรงใจสนับสนุนสามีในทุกๆเรื่อง แบบที่ 6 ภรรยาเยี่ยงสหาย ภรรยาเป็นเหมือนเพื่อน อยู่เป็นคู่คิดเคียงข้างกัน จะเคียงบ่าเคียงไหล่กันดังเพื่อนรัก สุดท้ายแล้วก็แบบที่ 7 ภรรยาเยี่ยงทาส จะยอมรับใช้ทำตามทุกอย่าง ทั้งอึดทั้งทน ไม่โกรธตอบ เพราะรักในสามีมากๆนั่นเอง ภรรยาใน 7 ข้อนี้บางคนก็เป็นได้หลายๆแบบในคนคนเดียว ใครนะที่มีชีวิตคู่อยู่แล้ว อยู่กันแล้วก็ต้องส่งเสริมกันให้ได้ตลอดนะ ชีวิตจะได้มีความสุข